มาบอกเฮ้ย กูได้ยินเสียงแล้วทำไมมันเสียง
แหวกแล้วน่ะ
โหนด้วยลูกโหนโหน
นู่นสิมาแล้วไข่
โหนเลยเออกำลังเล่นกิจกรรมอยู่
อันนี้ม่วงมาที่ไหน
โหนสายไฟ ขึ้นสูงเลยครับสายไฟ ดู โหนเลย อ๋อเล่นอะไรแบบนั้น ห้อยลงเลยเหรอ อ้าวยืนขาเดียวเกาะขาเดียวด้วย โอ้โหโอ้โหเก่งมากครับ ฮะ เก่งมากเลยเหรอ ไม่ลงมาเหรอ ไม่ลงมาเหรอ ป๊าบไปเลย ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว มา เอาหอน หอนเลย โหนเลย ดูการโหนเขา
มันนี่อะไรอ่ะ
เขาตายสายไฟครับ
เฮ้ย
อ่าอ่า เออ
ไม่ไหวนี่
เออเออขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
อันนี้เอาอะไรไปเล่น
เออ
กายกรรมเยียงยา
อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออเออเออขาเดียวด้วย โอ้โอ้ โอ้ปากห้อยเลยทีนี้เอาเอาเอา เอา เอาเป็นไปแล้ว
พี่ทำเองเหรอ
โอ้โห โอ้โห นี่ไม่ตัว เออ ไป ให้ดูเกิดมั่งเหอะไป เกิดสามจ้ะ
โหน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 
ก่อนนี่เดี๋ยวก็ท้องเสีย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
ปั๊บไปละไปทั่วเลยทีเนี้ย เหนื่อยยัง
เก้าเกิดแล้วเก้าได้
เหนื่อยหรือยังลูก
อ๋อได้โปเกมอนเมื่อวาน
อ้าวไปไกลแล้วทีเนี้ย ทำไมไปไกลจัง
มันนี่ไปไหนอ่ะ
โอ้ ลงมา ลงมาทางนี้ เออ ลงมา
สี่บาท
ลงมาเร็วลงมา ลงมา
เกิดอยู่เกิดอยู่
มานี่
เจ๊เสีย
ลงมาเลยลงมาเลย
ไม่เสียน้อย
อ้าวตายไปแล้วตายไปแล้ว ออกมาเร็ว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  เร็ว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  มานี่ มานี่ ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปที่เดิมไม่ต้องมาหาฉัน โง่ มีหัว มีหัวมาเดี๋ยว จะเอา
บินลงมาเร็ว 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 บินลงมา บินลงมา วาบ เอาละเอาละ
มันนี่มันนี่ มันนี่ สามสี่ห้าเอามาคนละสี่บาท
มองแล้วครับ
ไม่เคยเอากะปิมากินเล่น
มองแล้วมองแล้วเหนื่อยยัง วาบ <laughs> เหนื่อยยังลูก เหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง
มองสีเดียวกัน
หืม เหนื่อยยัง เหนื่อยยังครับ
เอามือ
เหนื่อยหรือยังครับ โอ้อ้าปากเลยแน่มาเกาะอีกแล้ว ถ่ายไม่ได้แล้วเห็นถ่ายรูปไม่ได้แล้ว โอเคเนี่ย โอเคแค่นี้แหละ <laughs> ถ่ายรูปแค่นี้ <laughs> ก็เล่น <laughs> เออโอเค โอเคโอเค อ่ะแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ครับผม